สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ นะคะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะ หลังจากการ วิธีการทำเมนูของเหมียว วันนี้เหมียวจะมาบอกว่าเออเหมียวซื้อพวกวัตถุดิบที่ไหนพวกผักผลไม้หมูมากาไก่ที่ไหนเอ่ยนะ main หลักของเหมียวเลยก็คือเหมียวจะสั่งเขาทางออนไลน์นะคะ ก็คือเป็น Grossmarkt Hamburg ที่มิวนิกนะคะ ที่เมืองมิวนิกให้เขามาส่ง ถ้าเราสั่งราคา ห้าร้อย ยูโรขึ้นไปเนี่ยเขาจะมาส่งฟรีนะคะ
เคอรี่สลิดมาส่งแล้วจ้า แฮมเบอร์เกอร์เดโกรสฟอร์โฟกัสตรงนมีนี่ค่ะ น้องเหมียวเหมียวก็สั่งของมาจากมิวนิกนะคะเสียเขามาส่งเด้อวันศุกร์ทุกวันศุกร์เขาสิมาส่งนะพี่น้องนะ
เหมียวสั่งอะไรบ้างนะคะให้ดูนะ แฮมเบอร์เกอร์ Grossmarkt พวกกะหล่ำ หัวหอมเป็นกระสอบนะคะ แล้วก็เป็นพวกมันฝรั่งเนี่ยเป็นกระสอบพวกแครอทพวกต้นกระเทียม นะคะ อ่าพวก ของที่เรายกหนักๆพวกแข็งๆทั้งหลายผักที่เก็บได้นานเนี่ย อ่าเหมียวจะส่งเหมียวจะสั่งจากทางนี้ ส่วนแม่เหมียวจะสั่งพวก เอ่อก็จะมีพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่าสั่งข้าวนะคะ Jasmine Rice นะคะจากเวียดนามหรือหรือจีนนะคะประมาณจากน่าจะจากจีนนะหรือเวียดนามไม่รู้เนาะ นะคะก็ถ้าเกิดว่าสั่งข้าวนะคะกระสอบหนึ่งแบบเนี้ยเขาจะคิดราคาเพิ่มกระสอบละเจ็ดยูโรนะคะทุกคนอ่าพวกเคอรี่ก็เหมือนกันจะสั่งทางแฮมเบอร์เกอร์หมดเลย เนี่ยค่ะประมาณนี้พวกเคอรี่ต่างๆซอสต่างๆน้ำมันหอยน้ำปลาซีซีอิ๊วดำ ซอส ซอสไก่น้ำจิ้มไก่นะคะ พวกน้ำปลา เอ่อ หอยนางรมนะคะแล้วก็ซอสถั่วเหลือง มะพร้าวกะทินะคะ อ่า น้ำมะขามน้ำพริกเผาแล้วก็ peanut butter นะคะ พวกวุ้นเส้น มีซัวมีเหลืองมีจะมีจะสั่งทางแฮมเบอร์เกอร์หมดเลยค่ะ พวกน้ำมัน อ่าน้ำตาลทรายแดง แผ่นแป้งเวียดนาม น้ำตาลแป้งนะคะแล้วก็พวกไข่ ไม่ว่าจะเป็นไข่ ถั่วฮะ ถั่วไว้ตำใส่ผัดไทยค่ะปั่นใส่ผัดไทย น้ำมะนาวน้ำส้ม ส่วนพวกกล่องทั้งหลายเนี่ยเมียวสั่งอีกบริษัทหนึ่งนะเดี๋ยวเมียวจะแปะไว้ให้นะคุณสามารถเข้าไปบริษัทแล้วสามารถเข้าไปเลือกเอาได้เลยว่าคุณจะเอากล่องประมาณไหนอันไหนที่มันจะ match กับ ร้านของคุณนะคะ บริษัทนี้อยู่ที่ มิวนิกนะคะไกลพอสมควรจากบ้านเหมียวประมาณสอง สองชั่วโมงนะเราสามารถเข้าไปได้เราเราสามารถเข้าไปเลือกนะคะว่าเอาแบบนี้แบบนี้พอเราเลือกเสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะคีย์เข้าคอมแล้วทีเนี้ย สักพักเราก็โทรให้ อีเมลสั่งเขาได้เลยค่ะไม่ต้องไปไปซื้อเองนะเดี๋ยวเขามาส่งนะคะ การซื้อกล่องเนี่ยก็คือใครที่ใช้พลาสติกเยอะเนี่ยเราต้องเสียภาษีเยอะใครที่ใช้กล่อง บี โอ ก็ เสียภาษีน้อย แต่ว่าก็คือกล่อง Bio เนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่าเวลาเราแพ็คของเนี่ยน้ำซอสมันจะรั่วนะคะ ทุกคนนะก็เอาอย่างที่ตัวเองแบบว่าให้มันพาสกับร้านอาหารของตัวเองแล้วกันนะคะ ทุกคน ส่วนเรื่องเรื่องซื้อข้าวของที่ไหนมันก็ไม่ตายตัวนะคะ บางทีของมันก็ขาดบ้างเพราะว่าอ่าบางทีเราสั่งซื้อมันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการ เราก็ต้องขับรถเข้าไปในเมืองนะคะ เข้าไปที่ร้านเอเชียมาร์เก็ตนะคะก็ไปก็ไปซื้อเอาที่นู่นนะคะ อย่างเช่นแผ่นปอเปี๊ยะบางทีถ้าเราสั่งเขามันก็จะมีแต่แผ่นใหญ่ๆใช่ไหมอย่างเช่นแผ่นหนึ่งเนี่ยก็คือเอ่อพวกแผ่นปอเปี๊ยะเนี่ย เอ่อแพ็คหนึ่งมันจะมี สามสิบชิ้นใช่ไหมคะมันจะใหญ่เกินไปเขาเหมียวใช้ห้าสิบกับสี่สิบนะคะก็คือ เอ่อ มันจะมีแผ่นยี่สิบห้าสิบสี่สิบ แล้วก็สามสิบนะคะส่วนส่วนเหมียวจะใช้แผ่นกลางๆนะ ที่ฮัมเบอร์เกอร์มันก็ไม่มีก็ต้องขับรถไปที่มิวนิกนะคะไปที่เอเชียมาร์กนะทุกคนแล้วของ บางทีนะพวกผักผลไม้ทั้งหลายนะคะ อย่างเช่นพวกบรอกโคลีพวกบวบญี่ปุ่นเอ่อ ของเล็กๆน้อยๆพวกปาปริก้าบางทีน่ะเมียก็จะซื้อที่ลีเดนนะคะที่ ที่ลีเดนน่ะบางทีน่ะมันก็จะมีของลดราคาเยอะเลย แต่ไม่ใช่ของไม่มีคุณภาพนะคะ คือเราของตรงเนี้ยเราเอามาทำกับข้าวให้มันอร่อยได้นะคะ พวกพวกผักพวกผักที่เป็น นิ่มๆหน่อยค่ะ เวลาทำข้าวไปมันจะนิ่มเร็วนะ ส่วนพวกผักแข็งๆนะคะ อย่างที่บอกไปพวกต้นหอมพวกกระหล่ำพวกมันฝรั่งแครอทน่ะเมียก็สั่งที่ Grossmarkt ที่ฮัมเบอร์เกอร์ ที่มิวนิกให้เข้ามาส่ง อ่าเราซื้อของจิปาถะจุกจิกกับทุกคนก็คือมันมันกันไม่ได้ว่าเราจะซื้อ ตรงไหนที่ไหนแต่ว่าเป็นหลักๆ main ๆก็คือเนี่ยค่ะอ่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะแล้วก็ลีเดนซึ่งห่างจากร้านเหมียวนี่ประมาณห้าสิบเมตรนะคะคือเราอยู่ติดห้างอะพอดีอยู่ไม่ไกลนะเออก็คือเอ่อบางทีพวกพวกพวกบรอกโคลีเนี่ยมันจะถูกกว่าที่เราสั่งนะคะทุกคนนะบางทีบรอกโคลีเราสั่งที่ Grossmarkt ที่แฮมเบอร์เกอร์นะเอ่อ หนึ่งกล่องยี่สิบสองยูโรใช่ไหมแต่ที่ลีเดนเนี่ยหนึ่งกล่องประมาณสิบเอ็ดกว่ายูโรเนี่ยประหยัดได้ตั้งประมาณเก้าถึงสิบยูโรค่ะทุกคนเอ่ออย่างเช่นเอ่อ เอ่อ ต้นกระเทียมเนี่ยไม่จะสั่งที่แฮมเบอร์เกอร์เพราะว่าแฮมเบอร์เกอร์น่ะกระสอบหนึ่งมันแค่ประมาณสิบยูโรใช่ไหมแต่ที่ลีเดนเนี่ยค่ะก็คือแค่ต้นเดียวเนี่ยก็ประมาณหกสิบเซนต์แล้วเนี่ยมันจะแพงกว่ากัน คือ ถ้วยชามอันนี้นะคะเหมียวซื้อที่เซ็กซ์มูลเลอร์ อันนี้ที่อีเกีย อันนี้ที่ฮาเคบาวมาร์ก ถ้วยชามน้ำปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยซื้อแตกต่างกันไปนะคะ ตรงนี้ก็คือซื้อจากเซ็กซ์มูลเลอร์นะคะ ตรงนี้ก็คือเออ เขามี Angebot นะคะ จากราคา เท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้นะ ก็คือจำไม่ได้แต่ว่ารู้ว่าถูกมากแล้วก็เหมียวใช้มาสี่ปีแล้วคือแบบไม่บิ่นนะคะ ไม่แตกแบบใช้ทนทานมากค่ะทุกคนนะใช้ดีมากๆค่ะ ส่วนถ้วยนี้ก็เหมือนกันนะคะ ซื้อจากอีเคียนะคะ อ่า อันนี้ก็คือซื้อจากเอ่อเอ่อ ฮากิบามักนะคะ ก็คือเมียจะซื้อรวมๆกัน ส่วน อุปกรณ์ของเหมียวมันไม่ได้ดูแบบว่าโลโซหรือว่าไฮโซมาก <laughs> ไม่ได้ high class หรือว่า low class มากนะ เพราะว่าอย่างที่เราเราบอกนะคะเหมียวเปิดร้านเป็นแบบฟาสต์ฟู้ดนะคะ ไม่ได้แบบเปิดแบบว่าเป็น fine dining นะคะ ที่จะต้องใช้พวก Porzellan พวกใช้พวกเครื่อง เบญจรงค์ทั้งหลายนะคะ อันนี้จริงนะคะคือเหมียวก็รู้นะคะว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรยังไง เพราะว่าอย่างที่เรา เหมียวก็เคยทำงานโรงแรมมานะคะตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี แล้วก็เคยไปทำงานต่างประเทศมาเราเราก็รู้แหละว่าเราต้องใช้อุปกรณ์ยังไงให้มันเหมาะสมกับสถานที่ที่เราใช้อยู่นะคะ ส่วนพวกพลาสติกทั้งหลายพวก กะละมัง พวกชามกะละมังอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ซื้อซื้อได้จากที่ Grossmarkt Hamburg นะคะ อันนี้คือเหมียวก็ไปซื้อมาก็ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาแบบไหนนะคะพวกเบรกพวกนี้ก็ราคาก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกจำไม่ได้เอาจริงจำไม่ได้ค่ะอืม รถคันนี้นะคะก็ซื้อ ซื้อจากแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันนะคะ ไว้ไว้เข็นไว้ใส่ของนะคะ ดีมากค่ะตรงนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่บอกไม่ได้ว่าต้องซื้อที่ไหน Genau ก็คืออย่างที่บอกค่ะตรงไหนที่เป็นที่เป็น Großmarkt หรือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต หรือว่าเป็นตลาดนะคะ เราจะ search หาได้อินเทอร์เน็ตได้ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็แค่ขับรถไปตรงนั้น แล้วก็ไปเดินดูไปหาดู แล้วก็ซื้อมาซื้อมาเก็บไว้นะคะ คือตุนไว้นะคะ ก็คือ บอกไม่ได้เลยว่าซื้อตรงไหน Genau นะคะ คือแบบเมียวซื้อรวมๆกันหมดเลย อย่างเช่นภาพบุดดาก็เหมือนกันนะคะ แบบเนี้ยเมียวก็ซื้อที่ X X Loose X X Loose นะคะที่ Achem นะคะมิวนิกนะคะ เนี่ยค่ะ รูปภาพแบบเนี้ยซื้อซื้อหลายที่รวมกันนะ คือเมียวตะเวนขับรถไปทั่วนะคะ ก่อนที่เราจะไปสั่งอของเข้าร้านเนี่ยเมียวจะตะเวนดูราคาก่อนว่าอันไหนถูกอันไหนแพงกว่ากันนะคะ คือวัดกันนะคะ คืออย่างที่บอกค่ะทำงานร้านอาหารคือสารพัด ร้อยแปดพันเก้าค่ะ จุกจิกนะคะ ก็คือสากกระเบือยันเรือรบไม่ว่าจะเป็นไม้จิ้มฟันน้ำจิ้มนู่นนี่นั่นกว่าจะได้ครบก็จะครบองค์ประกอบในอาหารหนึ่งจานเนี่ยก็คือใช้เวลานานพอสมควร ก็คือมันต้องอดทนนะคะทุกคนนะใครอยากจะทำร้านอาหารนี่ก็เอ่อต้องอดทนจริงๆ ต้องต้องเป็นคนที่แบบว่าไวแล้วก็แบบ กระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเออตื่นขึ้นมาแล้วแบบโอ้ร่างกายเหนื่อยร่างกายท้ออ่าจริงๆมันก็เหนื่อยก็ท้อทุกคนนะคะแต่ว่าเราต้องไปไงต้อง build up ตัวเองให้เรามีชีวิตชีวานะ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราเศร้ามันจะเศร้าทั้งวันถ้าเราวันไหนที่เรายิ้มให้ตัวเองนะคะอย่างน้อยก็ยิ้มใส่เนี่ยค่ะกระจกนะคะ พอ เรายิ้มใส่กระจกมันก็จะยิ้มตอบรับกลับมาบางทีบางทีเราหัวเราะใส่กระจกมันก็จะหัวเราะกลับมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือวิธีการ building up ตัวเองให้ให้ตัวเองมีมีความกระฉับกระเฉงในการทำงานทุกวันนะคะทุกคนงานนี่มันหนักค่ะกว่าจะหาเงินมาได้ การหาเงินมันไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคน อ่าดังนั้นก็คืออย่างที่บอกเงินมันหายากมันก็ต้องมันก็ต้องเลยเลยอดทนนะคะ ทุกคน อ่า
ก็คือมันเหมาะอะไรกับใครก็คือเลือกอย่างนั้นนะคะทุกคนนะไม่จำเป็นว่าต้องอย่างนู้นอย่างนี้นะของของเหมียวก็คือเหมียวสะดวกแบบนี้เหมียวทำแบบนี้เหมียวคิดแบบนี้เหมียวโอเคมันมันผ่านกับชีวิตเราแล้วสี่ปีแล้ว เราคิดว่ามันดีอย่างนี้นะทุกคนนะอ่าดังนั้นนะคะที่ใครที่จะเปิดร้านอาหารก็คือมันแรกๆเลยเนี่ยเหมียวเป็นก็เป็นคนคิดมากเหมือนกัน แต่พอสรุปแล้วอ่ะเราไม่ต้องคิดมากนะทุกคนนะก็คือลงมือทำเลย ถ้าคิดมากมันไม่ได้ทำแน่นอนนะลงลุยเลยค่ะมีอยู่สองอย่างเจ๊งกลับไปได้ดีนะส่วนส่วนเมียนะคะสี่ปีก็ถือว่าไปได้ดีนะคะ เอ่อแค่ว่า จริงๆแล้วอยากจะเปิดมานานแล้วแต่ว่าติดติดท้องติดมีลูกติดเลี้ยงลูกค่ะทุกคนตอนนี้ลูกก็ประมาณสิบกว่าขวบแล้วก็คือสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเมียก็เลยต้องเปิดร้านก็คือเปิดร้านตอนแก่นิดนึงก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ก็มีอยู่สองอย่าง ถ้าเปิดตอนเป็นเด็กก็คืออาจประสบการณ์อาจจะไม่เพียงพอเอ่อเปิดตอนแก่นะคะ ตอนสี่สิบกว่าเนี่ยก็คือเอ่อร่างกายก็คืออาจจะแบบ อ่อนแอนิดนึงเพราะว่าแก่ลงนะคะ ทุกคนนะ <laughs> ก็ให้เลือกเอาถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ